รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร สัมมนาเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับเขตครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร การฝึกอบรมหลักสูตร เทคนิคการสรุปประเด็น และนำเสนอข้อมูลรุ่นที่เจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ การประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการส่งเสริมแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาคร และการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการผลิตสื่อวิดิทัศน์และการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ในงานส่งเสริมการเกษตร ณ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สอง จังหวัดราชบุรี เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ การใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ครั้งที่สามและครั้งที่สี่ ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร ณ อำเภอเมืองและอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร การดำเนินงานโครงการพระราชดำริ ดำเนินการขยายพันธุ์ตะไคร้หอม เพื่อส่งมอบให้แต่ละวังดำเนินการปลูกตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพาะกล้าผักสวนครัวชนิดต่างๆ สำหรับปรับปรุงแปลงผักในแต่ละวังที่เสื่อมสภาพ